อ่า สวัสดีครับ ผมก็เป็นทีมงานของ PhoenixZ นะครับ
ไหน
อ่า คลิปนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับระบบ
รู้ไอ้
craft ของนะฮะ
ว่า wood part เนี่ยมัน
ก็ คือวิธีการ craft ของต่างๆนั่นเองนะครับ
require มาจากไหน
การ craft ของนะ ในเซิร์ฟเราก็คือต้องกดตัว K นะครับ พอกดตัว K ขึ้นมาปุ๊บก็จะมีหน้าต่างการ craft ขึ้นมานะ อันนี้ก็ส่วนจะเป็นพวกไอเทมที่ใช้ craft นะ ว่าจะ craft เป็นอะไรได้บ้างอะไรได้บ้างนะ
Direct
ไอเทมพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะฮะ
dimen ไฟล์
เพื่อให้แบบว่าไม่เบื่อกันในการ craft นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการ craft สักอย่างสองอย่างแล้วกันนะฮะ ทุกคนจะงงว่า เอ๊ะ มันอะไรเนี่ย มันคือไอเทมอะไร จริงๆมันไม่ใช่ไอเทมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไอเทมนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ไอเทมนะครับ มันเป็นต้นไม้ครับ อันนี้ก็นี่คือหินนะครับ แล้วเราจะหาไอของพวกนี้ยังไงนะฮะ
ต้องอยู่ในไฟล์ include ใช่ไหม
ก็ อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ มีเลยครับ อ่า นี่ครับ เรา เราต้องมีขวานก่อนนะ เอ่อ เป็นขวาน ขวาน เนี่ย ชื่อเนี่ย ขวานเนี่ยครับ
มันก็ไม่ได้
อะไรนะ Harvest Harvesting อะไรนี่นะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยถูกนะครับ ซื้อมานะครับ ปุ๊บ
ลองโหลดไอ้
อ่า นี่ครับ เราต้องใช้ขวานนี้นะครับ นี่นะ ทำไมถึงต้องใช้ขวานนี้นะ ก็เวลาเราสมมติเรากดตัว I ใช่ไหมครับที่เป็นหน้าต่างเนี่ย
เล่นลองตัว control
เราจะเห็นว่ามีตรงนี้ครับ สัญลักษณ์สีต้นไม้สีเขียวนะครับ เป็น wood เป็น stone แล้วก็มีอะไร
เดี๋ยวกูลอง ดูก่อน
มี metal อะไรนะครับ
มันมันถ้าไม่ฟัง
สามอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าจะ craft ถ้าจะ craft ของไอ ไอพวกอย่างเงี้ยนะ มันคือต้องใช้ต้นไม้ครับ ซึ่งเราต้องเอาขวานเนี่ยไปตัดต้นไม้นะครับ
ไอ้
ต้องใช้ขวานตัดต้นไม้นะเดี๋ยวก็มาตัดกันดูนะ rush rush
มันเหมือนชี้อะไรที่
อืม
มันชี้ไม่ตรงอะไรสักอย่างนน
นี่นะครับ ฟันหนึ่งครั้งก็จะได้หนึ่งแต้มขึ้นมานะฮะตอนนี้เราส่วนอยู่ลองฟันสักสามครั้งนะครับ
ลอง
หนึ่ง สอง สาม
ที่มันบอกว่า
เนี่ยเราจะได้สามมานะครับ
มันสามารถเขียนได้
ฟันไปเรื่อยนี่
มันสามารถเขียนได้
ฟันไป เส เส
เฮ้ยมันตรงนี้หรือเปล่า
เส
ต้องไปสร้างฐานข้อมูลก่อน
พวกหินอันนี้ในแมปโคโลราโดก็มีเหมือนกันนะครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ
มัน แต่ว่ามันไม่มีไม่สามารถเขียน
ถ้าถามว่าจะ craft ไปทำไมก็ พวกนี้ก็มีประโยชน์นะ คล้ายๆกับพวกบังเกอร์อะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะอันนี้คือ
ไอ้คำว่าไม่สามารถเขียนได้มาจากไหน
มันเป็นน่าจะเอามาทำเป็นพวกบ้านนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเลขแปดอย่างนี้แสดงว่าต้องตี ต้องหาต้นไม้มาอีกแปดครั้งนะ ตีไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ พอนี่ถ้าได้ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยเลขศูนย์นะ
มันเสกมาเองยังไง
ก็กดคำว่า craft item ครับ นะก็จะได้มา อันนี้เป็นประตูนะ สำหรับคนอยากสร้างบ้านนะ <laughs> เอาตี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 
น่าจะ
ใหม่ นี่เราไปตีหินบ้างเราตีหิน อืม
ที่มันไปแก้ตรงไหนนะที่มันบอกว่าไม่มี directory
อืม ตีเรื่อย
มันไปแก้ตรงไหน
กู copy ไฟล์
บางคนก็สร้างเอาครับ ครับของพวกนี้มาสร้างเป็นแบบฐานทัพนะครับไว้แบบ
ที่มาก็แก้ไข
เอาไว้รอรอดักฆ่าคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ
คำว่า default
แล้วแต่นะครับต้องมีไอเดียด้วยนะในการสร้างนะครับ
มันค้น
ของจริงๆของพวกนี้ไม่ต้อง craft ก็ได้นะก็จะมีขายอยู่ใน market นะครับ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ต้องคงไม่อยากซื้อหรอกครับมานั่ง craft กันเองดีกว่านะฟรีด้วย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแค่เสียเวลามีขวานแล้วก็มาตีเอานะ
มันบอกมันเขียนแรกเนี่ยกูว่าน่าจะใช่นะเพราะ
อ่ะนี่ได้มา ก็
มันเหมือนกับมันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้
craft มา นี่คืออะไร
แสดงว่า
ลองดูสิ
กูบอกอ่ะ มัน
อ่านี่เหมือนจะเป็นแบบอิฐหรือเปล่าครับ ก็ craft มาดูนะพวกของ craft ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ที่ไหน
แรกนี่อะไร แรก อะไรผมไม่เข้าใจนะว่าคืออะไรนะ
localhost
ส่วนใหญ่มันไว้
my config
ของ craft ไว้มาแบบเป็นพวกอาวุธนี่แหละครับแล้วก็พวกไอ้
host root root user root
บังเกอร์พวกสร้างบ้านนี่ครับตอนนี้นะ
root database
ในอนาคตนี้ตอนเซิร์ฟเปิดอาจจะมีให้
ต้องไปตั้งอีกนะ ว่า
craft ปืนกันด้วยนะ
เก้า อะไรวะ
craft ปืนมาใช้อะไรอย่างนี้
ใช่ไหม
อ๋อตกลงให้กูปรับตรงไหนกูปรับ global กูปรับอะไรนะ
ก็ไอ้พวกนี้จริงๆก็มีขายใน market นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ
global กับ U center
ให้ดูนะ อ่า นี่ครับ ก็คือจะมีขายอยู่ใน market ด้วยนะราคาเนี่ยราคาเนี่ยไม่ได้ปรับทีนะจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมแพงจังไม่ใช่นะยังไม่ปรับทีนะ โอเคแล้วคลิปนี้ก็มาสอนเกี่ยวกับ การ craft ของต่างๆนะก็คงจะ craft กันเป็นแล้วนะอย่าลืมนะกดตัว K นะครับ
เออที่ localhost อะ
กดตัว K นะขวานที่ใช้ในการตัดต้นไม้เจาะหินก็คือขวานนี้นะจำชื่อกันไว้ด้วยนะ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เออใช่นะ